สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มเว็บไซต์ Medicare จะมานำเสนอการเผยแพร่คลิปครับ
ผมนายศักดิ์นนท์พวงช้อยที่สองครับ
ผมนายวชิระคงเกิดที่สามครับ
ผมนายธีรกูลคำแสงเลขที่ สิบเอ็ด ครับ
ผมนายชยนนท์ประธานเลขที่สิบสองครับ
หนูนางสาว Pimlapha Kurakanok เลขที่สิบสี่ค่ะ
ปัญหาทางด้านสาธารณสุขในประเทศไทยนะครับ ยังเป็นประเด็นที่มีความท้าทายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่ การแพทย์นะครับ ยังไม่ทั่วถึงกับประชาชนและความและไม่มีความเท่าเทียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะทางของจากบ้านนะครับ ไปโรงพยาบาลนะครับ และค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงครับ
เว็บไซต์ Medicare สามารถช่วยเรื่องแบบนี้ได้ครับ คือเราข้อแรกคือเราสามารถช่วยการลดความแออัด ในโรงพยาบาลได้ สอง ประหยัดเวลาในการ ไปโรงพยาบาล สาม มีข้อมูลที่ชัดเจนครับ ซึ่งข้อมูลจะมีอยู่สองอย่างฝั่งคือของเซเว่นกับของยาสามัญประจำบ้านทั่วไปครับ
พวกผมก็จะมาสัมภาษณ์บุคคลภายนอกโรงเรียนกันนะครับ
ครับอย่างแรกที่เราจะให้เขาทำนะครับก็คือให้เราทดลองใช้แอปของเรา แล้วก็ถาม feedback ครับว่าเขารู้สึกยังไงกับแอปหรือว่าอยากให้ปรับแต่งแก้ไขตรงไหนที่แบบว่ารู้สึกว่าใช้งานยากเกินไปครับ
ครับวันนี้ผมก็จะมาสัมภาษณ์คุณน้าข้างบ้านนะครับ ก็คือผมทำเว็บไซต์เกี่ยวกับเกี่ยวกับตัวยาการให้ความรู้เกี่ยวกับยานะครับ ชื่อเว็บไซต์ว่า Medicare นะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้คุณน้ามาทดลองใช้นะครับ พอหลังจากทดลองใช้แล้วคิดว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงครับกับเว็บไซต์นี้ครับ
ข้อดีก็คือสะดวกใช้งานง่าย อืมเหมาะกับยุคสมัยนี้
แล้วข้อเสียครับ
ข้อเสียก็คืออยากให้มีตัวยามากขึ้นกว่านี้
อ๋อ ครับขอบคุณครับ ครับ วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์รุ่นน้องข้างบ้านนะครับ ที่ไม่ได้อยู่เรียนอาสามอยู่โรงเรียนระยองวิทย์นะครับ ก็คือผมจะสัมภาษณ์ ผมจะให้ทดลองใช้เกี่ยวกับเว็บไซต์ Medicare นะครับ คือเป็นเว็บไซต์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับยา ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวยาต่างๆนะครับ เดี๋ยวให้น้องทดลองใช้ก่อนครับ โอเคครับ หลังจากทดลองใช้คิดว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงครับ
ข้อดีก็รู้สึกว่าใช้งานสะดวกสบายดี แล้วก็ มี จำไม่ได้
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดลองใช้เว็บยานะครับ ที่ชุมชนปากน้ำระยองครับ ที่ร้านขายของชำครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับเดี๋ยวจะให้ลองใช้ เว็บยานะครับที่ พวกผมเป็นคนทำมา ก็คือลอง กรอกประวัติก่อนครับ เบื้องต้น คือขั้นตอนแรกนะครับจะเป็นการกรอกประวัติแล้วก็โรคประจำตัวถ้าไม่มีก็ขีดได้ครับมีมีไหมครับ
เดี๋ยวอันนี้ดูก่อน
ไม่มี อ๋ออันนี้
ถ้าโรคประจำตัวไม่มีขีด
ขีดขีดได้เลยครับ ครับแล้วก็กดบันทึกครับ แล้วทีนี้ครับ ก็ ถ้ามีอาการเจ็บป่วยอะไรนะครับก็เขียนลงไปในนี้ได้ครับแล้วก็จะขึ้นตัวยาแล้วก็วิธีการใช้มาครับ ครับนี่ก็เป็น search ครับแล้วก็กด search เลยครับ กดอันนี้ สักครู่ครับ นี่ก็เป็นตัวยา มีสองตัวครับแล้วก็กดดูประวัติได้ดูข้อมูลยาใช่ครับ
ข้อมูล
ก็จะอธิบายว่าใช้ยังไงโดสเท่าไหร่
อือฮึ
ประมาณนี้ครับ
อื
ขอบคุณครับ
ยา
โอเคครับหลังใช้นะครับ
อือฮึ
ผมจะถามว่ามีเอ่ออะไรอยากให้แก้ไขไหมครับแล้วก็ความรู้สึกหลังใช้เว็บนะครับเป็นยังไงบ้าง
เว็บใช้ง่ายแต่ว่าอยากให้มีตัวยาที่มากขึ้นกว่านี้ให้มันหลากหลายมากขึ้นกว่านี้จ้ะ
ครับ ส่วนข้อมูลอันนี้ยาวไปไหมครับหรือว่าอยากให้
ส่วนข้อมูลเหรอน่าจะให้สั้นแล้วก็กระชับมากกว่านี้
ได้ได้
อือฮึ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ผมจะมาทดลองใช้แอปยาของผมนะครับที่ส่วนกลางของหมู่บ้าน Modern City ครับไปเลยครับ สวัสดีครับ จะมาให้ช่วย เกี่ยวกับ ประเมินเว็บนะครับว่า หลังใช้เป็นยังไงบ้างครับอันนี้เป็น เป็นครับอันนี้เป็นเว็บยาครับ
อ่าครับ
ก็คือขั้นแรกคือกรอกประวัติก่อนครับ
อ๋อ
กรอกประวัติ
กรอกใหม่กรอกประวัติใหม่ได้ไหม
นะครับ
อืม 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 อ่า แล้วไงต่อครับ
อ่าทีนี้ครับก็จะมีสองหมวดครับให้เลือก อันแรกก็จะเป็น
อ๋อ อืม
กลุ่มยาสามัญที่ขายในเซเว่น
อืม อืม
กับยาที่ต้องจำหน่ายโดยเภสัชเท่านั้นก็คือตามร้านขายยา
อ๋อให้เลือกอันไหนก็ได้
เลือกอันไหนก็ได้ครับ ที่ตัวเองสะดวก
อ่า อ๋อนี่ไง
อ่าเลือกในร้านขายยาครับทีนี้ก็พิมพ์อาการครับในนี้ได้เลยว่า
อ่าแล้วไงต่อครับ อ๋อ
เออมีเรามีอาการอะไรหรือว่า เป็นยังไง
พิมพ์แล้วไงต่อครับ
แล้วก็ enter ครับ ทีนี้กดใช้ใช้ จี พี ที ครับใช่
อ๋อตรงนี้เหรอ อ๋อ
ก็จะขึ้นตัวยาครับแล้วก็ขึ้นข้อมูลมา
อ่า แล้วทำไงแล้วก็ ไปซื้อยาตามนี้
ใช่ครับซื้อได้ในในที่ร้านขายยาเพราะเลือกเลือกแบบร้านขายยามา
อ๋อ อ๋อโอเค
แต่อันแต่ว่าถ้าสมมุติว่ากดเลือกร้านขายยา ก็จะมียาที่เฉพาะกลุ่มกว่า ในเซเว่นเพราะว่า
อืม
มันต้องใช้เภสัชในการในการจ่ายยาเท่านั้น
อ๋อแล้วมัน แล้วกดอย่างนี้แล้วมันบอกอะไรไหมว่าคนอายุเท่านี้น้ำหนักเท่านี้ต้องกินกี่เม็ด มันบอกอะไรไหมหรือบอกแต่ยา
บอกบอกครับก็จะบอกพวก อ่า นะครับ
บอกแต่ยาใช่ไหม
ใช่บอกแต่ยาครับ ยาผู้ใหญ่
โอเค
กินเท่านี้เท่านี้ครับ
อ๋อ
ต่อครั้ง
โอเค อ่ะ เอาแล้วยังไงต่อ
ครับ ทีนี้ก็จะถาม feedback ครับว่า เว็บ
อืม
มีอะไรอยากให้ปรับแก้ตรงไหนไหมหรือว่า มีปัญหาอะไรใช้ยากไหมครับ
อ๋อ เอออันเนี้ยตอนที่พิมพ์ว่าอาการน่ะ
ครับ
มันดันไปขึ้นชื่อยาออกมา เดี๋ยวคนจะงง
จะงง
ใช่ไหมเดี๋ยวคนจะงงว่าอ้าวแล้วขึ้นชื่อยาบางคนจะอาจไปกด ชื่อยามาแทน มันก็จะไม่ใช่อาการ แสดงว่าการพิมพ์อาการไม่ควรจะขึ้นชื่อยาเนาะ
ขึ้นขึ้นอาการมาแทน
อ่าไม่ต้องขึ้นเลยเลย
อาการทั่วไปเอาไม่ต้องขึ้นเลยก็ได้
เออไม่ต้องขึ้นเลยเลยไม่ต้องขึ้นเลยเลยหรืออาจจะมี guideline ก็ได้ปวดหัวปวดท้องปวดอะไรอย่างเงี้ยขึ้นได้ ก็ได้อย่างเงี้ยได้ นะแต่ขึ้นชื่อยาเดี๋ยวจะงง เดี๋ยวคนแอบไปกดชื่อยาปุ๊บมันก็จะ ไม่ใช่แล้วเนาะมันจะไม่ใช่อาการใช่ปะอืม โอเคก็ก็มีเท่านี้ครับน่าจะโอเคครับผมครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อกายครับ
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนตากสินระยองครับ
พี่อยากจะให้น้องกายช่วยพี่แบบ ทดลองเว็บไซต์ที่พี่จัดทำได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเว็บไซต์ที่พี่จัดทำ
คิดว่าโดยรวมโอเคดีมากเลยครับ แต่ว่าอยากจะขอให้เพิ่มเรื่องยาครับ อยากให้มียามากกว่านี้ครับ จะได้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นที่เข้ามาใช้งานด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
และในส่วนของผลการสรุปหลังจากที่เราได้สัมภาษณ์บุคคลภายนอกและให้บุคคลภายนอกได้ทดลองเว็บไซต์ที่เราจัดทำขึ้นนะคะ ซึ่ง โดยรวม ผู้เอ่อคนภายนอกบุคคลภายนอกได้บอกส่วนมากได้บอกไว้ว่า ใช้ งานง่ายค่ะ แล้วก็ เหมาะกับสมัยนี้ค่ะทันสมัย แต่ก็อยากให้เราปรับเรื่องการตกแต่งเว็บไซต์ค่ะ แล้วก็เพิ่มจำนวนตัวยา แล้วก็ ปรับคำอธิบายให้กระชับมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับ ขอบคุณครับ